You always in a mood, fucking around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Candy club, but she trying to arrest me, lying to impress me, dying to forget me.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Intouch FF กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาทีเดียวเยอะมากเลยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เป็นในส่วนของหมัดมังกรตัวนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเท่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีมีดหมอตัวนี้ด้วยนะครับ คือมีดหมอนี่ผมมีอยู่แล้วนะครับ มีลูกแก้วอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็อันนี้ไม่สุ่มเนาะเพราะว่ามันอาจจะหมดเยอะแล้วผมเพชรหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้ใครอยากให้รีวิวก็คอมเมนต์ไปด้วยนะครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำร้ายจิตใจผมมากเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ M60 ตัวนี้นี่แหละครับ มันบั๊กได้พิมพ์เขียว1อันไม่พอนะครับ ดู มันยังลดราคาอีกนะครับ 5 ครั้ง 180 What แล้วที่ผมสุ่มไปฮะโอเคนะครับ เราก็ให้ไปดูกิจกรรมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูกิจกรรมแจกฟรีที่ผมทำ quest ไปแล้วดีกว่านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ login ครบ 9 วันนะครับ summon ไปเลยเนาะ นี่นะครับ ได้มังกรมานะครับ กดรับได้แบบนี้เลยนะครับ กดสวมใส่ไปเลยนะครับ รถจี๊ปคันนี้โคตรสวยได้บอกเลย นี่นะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมนี้นะครับ ให้เดิน 4 ตัวไปใกล้ๆกันนะครับ เราจะได้ของรางวัลเยอะแยะมากเลยนะครับนะครับ ได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูชุดกันนะครับ อย่าลืมรับอันนี้ด้วยนะครับ รับได้เพียงวันนี้เท่านั้นวันเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของชุดกันเลยดีกว่านะครับ ชุดใหม่ที่ได้มาก็จะอยู่ในคลังแบบนี้เลย โคตรเท่ กดเปิดไปเลยละกันนะครับ กดสวมใส่ทั้งหมดนะครับ โอเค ชุดวันนี้คือโคตรเท่นะครับ เอาไปใส่กับอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ มีเอฟเฟกต์ที่หลังด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะมีในส่วนของกระทะตัวนี้นะครับ เปิดให้ทำ quest แล้วนะครับ เพียงแค่เล่น 120 นาทีนะครับ quest อื่นก็เป็นประมาณนี้มีให้รับตรงนี้ด้วยนะ เอามาอีกอันหนึ่ง <laughs> ใช่เหรอ โอเคนะครับ มีอันนี้เล่นในโหมด rampage ได้ตั๋วฟรีด้วยนะครับ โหมด rampage อันนี้แจกฟรีเลยนะครับ คือรอบที่แล้วกิจกรรมมัน bug นะครับ มีโหมด rampage ด้วยเหรอ เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ นี่นะครับโหมด rampage เดี๋ยวลองไปเล่นกันเลยดีกว่านะว่าโหมดมันจะเป็นยังไงนะครับ โหมด rampage ทำไมมัน อยู่ในหน้าล็อบบี้ด้วยเหรอ น่าจะเป็นแบบโดดร่มลงไปป่ะครับ ดูแต่ละคนขั้นเยอะๆกันทั้งนั้นเลย เข้ามาสู่โหมดของ rampage เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือผมยังไม่รู้เลยว่ามันต่างกับปกติยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลงตรง peak เลยแล้วกันนะครับ เราโดดตรงนี้นะครับ มันจะได้ไม่ใกล้กับคนมากนะครับ โอ้โห ชุดคือเอฟเฟกต์โคตรเด่นนะครับ ปกติคือไม่ค่อยได้เล่นโหมดโดดร่มด้วยนะครับ เอฟเฟกต์คือแบบ ใหญ่เกิน แต่ชุดนี่สวยนะครับ ผมนี่ก็เท่อยู่นะครับ คือมันได้ฟรีนะครับ ทำ quest ลับไปเถอะนะครับ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ให้อัปเกรดได้เหรอ เอ้า มีเพิ่มโอกาสยิงหัวด้วย อย่างนี้ก็แจ่มสิครับ มีเพิ่มเกราะด้วยนะครับ อ๋อ คือเราต้องยิงหรือว่าเราแค่อยู่เฉยๆก็ได้นะครับ ยิงแล้วมันได้เพิ่มด้วยเปล่า เฮ้ย แต่มันไม่มีคนให้ยิงเลยอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมอัพเลยนะครับ อัพเป็น เอ้า มันไม่เหมือนกันนะครับ โอ้โห ถ้าผมกดมั่วไป sniper damage เอามาทำเพื่ออะไรนะครับ โอเค โยนระเบิดไปขู่ไปรอบหนึ่งนะครับ ลนน่ะ กำลังจะเลือกของอยู่ดีๆเดินมาทักทายเฉยเลย เอ้า ยาผมไม่มีเหรอ จบแล้ว ไอ้นี่ก็ตามจังเลย เหมือนห้าวนะเมื่อตะกี้ ดูด้านหลังก่อน เรียบร้อย เก็บไปนะครับ อ๋อ คือค่ามันก็ได้ด้วยนะครับ โอ้โห เกือบแตก เกือบแห้งนะครับ เอาเป็นอะไรดีเนาะ ความแม่นยำเหรอ หรือว่าอัตราที่ใช้ เอาใช้ยาแล้วได้ยาได้เลือดเพิ่มด้วยนะครับ เพิ่มจำนวนเลือดเต็มด้วย 250 โคตรเฟี้ยวนะครับ จะเพิ่มทำไม damage sniper ใช้ปืน AR นะครับ นี่ตรงนู้นยิงเรียกไปก่อนนะครับ ยิงคู่เขาเรียกยิงคู่นะครับ ตรงนู้นก็มีว่ะ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนเลยไหม ช่วงนี้พอดีมันห้าวโทษที เนี่ย แล้วก็มาชาร์จแบบนี้ เอ้า เอ้า อะไรของมันวะเฮ้ย โอ้โห ไม่เน้นยิงเน้นที่เผลอนะครับ และไอ้ด้านล่างนี่ก็คือยิงไม่ตายด้วยนะครับ เลือดแต่ละคน 300 เงี้ย อ๋อ โหมด rampage คือมันอัปเกรดตัวเองได้นะครับ โอ้โห เล่นโคตรยากเลยเงี้ย คือ เราไม่สามารถรู้ได้นะว่าศัตรูมันอัปเกรดอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ดูบางคนก็วิ่งไวนะครับ แล้วผมอัปเกรดเป็น sniper เพื่ออะไร โอเค เดี๋ยวไปดูชุดกันในโหมด 4-4 ดีกว่าเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ล็อบบี้กันก่อนนะครับ เราลืมใช้ในส่วนของ บัตร EVO นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดูเลยนะครับ ลูกแก้วมาไหมโอ้โห ล้วนๆนะครับ เดี๋ยวสวมใส่เป็นในส่วนของบอร์ดไปด้วยแล้วกันนะครับ บอร์ดใหม่ได้มาออกจะสวยนะครับ มีในส่วนของกล่องดวงใจแบบนี้ด้วยนะครับ สวมใส่ไปเลยนะครับ ก็มีในส่วนของยานพาหนะนะครับ ก็จะเป็นรถจี๊ปตัวนี้นะครับ surfboard ก็จะเป็นตัวนี้สวมใส่ไปเรียบร้อยนะครับ นี่ของได้มาโคตรเยอะนะครับ อันนี้สวยสุดใส่ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมว่าน่าจะถ่ายคลิปไปยาวนานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเล่น 44 แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.